ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจึงกดไม่ลงครับเพื่อนๆ อันนี้คือตัวชักโครกที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ พอหมุนแล้วก็อ่ามัน มันไม่เทน้ำให้แล้วก็เลยขอยกมาดูนะครับ ปรากฏว่าดูแล้ว ไปเจอก้านอันนี้นะครับ ขาดนะครับ มันมันมันก้านมันขาด เนี่ยพอเราไปดึง มันก็ได้อยู่เนาะ จึงขอถอดนะครับ อันนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ย มันมันน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่าทีนี้พอไปบิด พอไปบิด บิดก็คือบิดบิดตรงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บิดตรงนี้อ่าพอบิดตรงนี้ปลายนู้นก็กระดกขึ้น แล้วก็ตรงนี้มันก็ต่อกับโซ่ โซ่ที่จะไปดึงไปดึงอะไรตัววาล์วน้ำเนาะ ทีนี้พอบิดตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าตรงนี้มันมาโดนกับฝาครับ พอมาโดนกับฝาเนี่ย มันก็บิดแล้วมันไม่ไปแล้ว ก็เลยฝืนบิดต่อปึ้งน่าจะหักอย่างนี้นะครับ ก็เลยมาหาวิธีกันว่าเอ๊ะ แก้สถานการณ์อันนี้ยังไง ประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ ผมก็จะประยุกต์นะครับ โดยเอาเชือกมาผูกกับตัวแกนนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะนำมาสวมกับ ตัวแกนเหลี่ยมนะครับแล้วก็ประกอบ ประกอบดูว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมจะ ประกอบ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ ตัวยาง ยางลูกยางรอง แล้วก็ฝาเกลียว ฝาเกลียว เอาให้แน่นครับ ตัวนี้แน่น เรียบร้อยแล้วก็ ระดับที่เล่นตัวให้ประมาณนี้ ต่อมาก็เอาตัวพระเอกเรา เสียบเข้าไป ตัวเอกเราเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวผมจะหาลูกน็อต ลูกน็อตเข้าไป แล้วก็ไขเข้าไประยะเล่นตัว ได้เดี๋ยวเอาไขควงให้แน่นอีกหน่อย ได้แล้วทีนี้ก็จะ เอาตัวเชือกตัวนี้มาผูกกับโซ่ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้ไหมเนาะ ต่อกับตัวโซ่ ที่ต่อเข้าดูปรับระดับ การหมุน ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือยัง ก็ได้แล้วนะครับ ดีกว่าจะล้วงมือเข้าไปดึงสายนะครับ แต่ถามว่าดีที่สุดแล้วยังยังไม่ดีนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเชือกเนี่ยเรานำไปผูกกับแกนทีนี้ระดับการดึงมันดึงได้น้อย